คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ข่อยไปลงก่อนเจ้าซั่น
เต็งหกหาก็เต็งหก
เอาเบิ่ง
เออหกห้าแล้วก็เต็งหก
สี่เอี่ยว เดี๋ยวชวนคลิปแล้วก็ขึ้น
เอาเลยนะหก
ตอนเย็นเดี๋ยวจะดู
บ่ได้ติ่งอันนี้
แจ้งมาเมื่อแรกจะดู
ดูเจ้าน่ะเสียเปรียบตลอด ไม่ใช่เจ้เจ้าความจำสั้นเอาเบิ่ง อืม
เอาหูก็บ้านสิเนี่ย
มันบ่ไปไสเนาะ
เอาตัวได้นี่นะ
เออ อันเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่นเด้อ เบิ่งเด้อนั่นเขาเต็งให้ กูสิ เอานี่เบิดเท่านั้น เอาละ
ลงเอาล่น
อืม
ออกข่อยก็เจ้าคือมูยังออกคู่วะคือออกไปเลี่ยงแต่วะ
เบิ่นแล้วเนาะ สองดอกเลย
เนี่ยนี่ หกเอี่ยว หกกับเอี่ยวมานี่ เอามาติ่ง ติ่งหาอีกว่ะ ว่าใส่หาสี่เลย พอ อืมอ่ะ
อ่ะเปิด
หาสาม สามสี่ห้า
โอ้
โอ้หก
หกสี่สี่
แน
สี่ส่อง
โอ้ยสี่สองดอก
โอ้สองพัน
หกสองค่ะ
ยังดีแล้วไปติ่งสี่ไว้อีก้
โอ
ยังบ่พอไปติ่งสามอีกเฮาเฮ้ย
หกสองค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
คืนคืน
ห้าพัน
ห้าพัน
อืม
นี่พันหนึ่งเนาะ
แม่นละค่ะ
อืม
อยู่คนละกล่องเด้ออย่าเถียงกันอีกเด้อ
โอ้ยเฮ็ดก่อนเพิ่นพุ่น
หนึ่งสองเนี่ย
แข็งแม่เพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้พอดี
สามสี่ติ่งสี่
หกเท่าไหร่
สองพัน
สองพัน
โอ้ย ห่วยเฮ็ด บอก
เอาเบิ้ง
ผู้ใดก็บึดเนาะ เบิ่นเบิ่นเบิ่น อืม
นะลงเอารถ
อืมไปแล้ว นี่นะเฮา นี่นะเฮา หกสี่ เต็งห้าหกสี่เต็งสี่
สิมีอยู่อ่ะสิ
นาสิบ่รอด
น่าสิมีอยู่ดอก
เขย่า
มาอย่างน้อยก็ดอกหนึงแล้ววะ
แมนวะ
แม่น คือสิบ่หนี้ดอกสี่นี่
หนึ่งสอง สอง ไม่มีเอี่ยวนะ
ไม่มีเยอะเลย
กันไม่มีเอี่ยว
ไฮโลมีหาเม็ดอ๋อ มักขนาดเลยเจ้าลงสิแล้วเจเนาะ
<laughs> นี่ยังนักกว่าข่อยอีกเนาะข่อยว่าข่อยว่านี่ยังนักกว่าข่อยอีก
เอา เปิด
จะมากเลยแต่เสียเงิน
มากแล้วเจ้าลงกระจายคอยคือสิยาก
สี
น่ะแต่เสี่ยเงินจะก็
เห็นบ่
โอ
มากตัว
สองพัน
้ยเหลือ
สี่ เห็นบ่
แต่เสียเงินจะก็มากตัว
ข่อยยังว่า
เหลือก็ดีเอาข่อย
วันนี้ข่อยยังว่าสี่ฮะเอาสิมาอีกจักดอก
ตำสอง เสียงดัง
นี่เรา
สามสี่เนาะ
แปดพันสี่พันแปดพัน
แปดพันเลยวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
แปดพัน
อืมจะจับ
ดอกหนึ่ง
อันนี้ เอาดอกหนึ่งไม่
เออ
พันเดียวเอา
ดอกเดียว
พันเดียว
พันเดียว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สองพันป่ะเจ๊
ห้าพัน แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ แล้วเท่าไหร่โอ้
สองพัน
สองพัน เนาะ ไป โอเค โอเคเสื้อเลย
นะ หมื่นแป่ง
มันหมื่นโผดสิ
อืม อืม
มันหมื่นโผดสิ
เบิ่ง อืม
อืมเอาจะมันคิดคือกันก็ปล่อยนะเจ้าเนาะ แต่ก็จะเอาหาสามซะ มาก็จะสิ
เอา บ่เห็นสีเลย
นี่ เอา
กันอยู่ก็สิเปลี่ยนรูปแล้วบ่
นี่แหละ อยู่นี่ละ
อยู่ดูก็เปลี่ยนรูปแล้วบ่
นี่เด้อ มาติดตามเด้อ
รูป ใสเตรียมตัวลงแล้วเด้อบ่
อืมมาคือกันตามกัน สอง สี่สองเอี่ยว อันนี้ก็
อืม เอาเปิด กันว่าไปเปลี่ยนรูปนะ
บ่ไปไปเท่าไหร่สี่แต่จะติดสี่
แน่
สี่สาม
โอ้เขามี
หกพันหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาไป
โอ้ โอ้โห
เต็งสามเท่าไหร่
สองพัน
สองพันหนึ่งสองไป
ห้าพัน
บ่นาปลาสีเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บ่เล็กแล้ว
ปลาสี่บ่ได้เลย
เออ ไปเต็งหาไปเต็งอันหาเต็งหก ออกหกออกสี่ซื้อ
อ่ะดู
มือขาวขาวบาดนี้
มาขาวเป็นสี่ก่อน
ทาง มีก่อน หนึ่ง วันนี้นะนี่นะอยู่ในนี้
สิบนี้อีหลีบ่วะ
อืม
บักซี่ซี่ดูนี่ยังยังแล้วก็มาอะไรแหละ
สี่สองเอี่ยว กันไปก่อนนะ
น่ะกันไว้
อ่ะเปิด
กันหาว่าซั่น
พวก
หก
เอี่ยวหกเอี่ยว
หกสามเอี่ยว
มือ เต็งหกก่อน
บ่เต็งหา
อ๋อ บ่เสียหรอกคันเอ้ยโอ้ยเงินข่อยลง
เอาบ่มีสี่
แนวแนวแนวสีบ่มีมีสาม
มันมีสี่
เขาก็บ่ได้กินตีได้กินแต่เอี่ยวนี่
บ่มีไผได้กิน
เอาเต็งพันเดียวนี่
ถ้าเอี่ยวตีของไผ
หนึ่งสองสามสี่นี่ตำเอี่ยวนี่
คือสิแปลกแท้ตีพันเดียว
หนึ่งสองเอา
เจ้ายักษ์ของข่อยไป
ไม่
โอ้
ยักษ์
บ่แปลกจังไหนเจ้าลงสี่ยายนี่
ยักษ์แต่หาไป
บ่
เออเจ้าของลงสี่
เต็งตามเดียวพันเดียวมันเต็งหกสองสาม
ข่อยเต็งข่อยเต็งเต็ง
ตำเอียวสองพันมาหั่น
เออ
ห้า
ข่อยเต็งหาแล้วก็ขาหกแล้วก็ไปเต็งสี่เจ้าก็เอาไปลงต่ำ
เอาเบิ้ง
โอ้มันจะโยนจะหกเลย
บ่ขึ้นเนอกหกบาท
เอาเบิ้ง อืม
อืม
เขย่าแห้งๆหมดชีวิตอยู่บ่
อืม อยู่อยู่ดอกสี่นี่ อยู่นี่แหละ เด้อ เอา นั่นแหละก็คือนั่นแหละ เช่าแล้วบ่หกก็หา
ของไผเต็งหก
ของอาหู
โอ้โห เต็งหกก็มาเต็งต่ำนั่นนี่
อาอู อาอู อาอูไปไม่ไปอาบน้ำ
มีน้ำส้มบ่เจ๊
น้ำส้มมีอยู่ในตู้
น้ำส้มมาให้กินน้ำเด้อโอ้คอแห้งเลย <coughs> โอ้ยสะเออเลย
แป๊บนึง
ข้างล่างสุด
นั่นแหละ
อ่ะ
กินใส่ร้อนอยู่ดอก
โอ้สะเออบ่กินดอกใจดอกเสด็จเอาเปิดรถ
หัว
อืม
หัวอะไรเต็งก็ใส่กับบ่ไป
อ่าของสุดเลยเนาะ
โอ
โอ้
สามสอง้
ยบ่มีสี
โอ้
ดอกโอ้เอียวเฮาโดดเลยเอียวเฮา
เอ้ ย
อืม
โอ้ไปเต็งสี่ออกสามสองดอกซื้อ
จ้าจ้าจ้า
เว้ย เต็งสี่ออกสามสองดอกซื้อ
เอาไปแม่ไปอยู่ขี่อยู่ละตลาดเฉย
อ่าของเอียวนะฮะ
เอา ของของแกบ่
แม่ละค่ะ
เอาไปเขาเงิน
เอา
อันนี้ของข้า
สามเดือนหนึ่งสองสามสี่ห้า
ของข้า
หกพันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกพัน อืม
โอ้ย
นี้
เหี่ยวเว้ยลมมันท่านได้ซึ้งใจสัก
ห้าพัน เออสองพัน
นี่สองพันของใคร
ใช่เอาของมีเหรอ
มาลมชื่นใจเลย
นี่ก็สองพันนะ
โอ้มันดึงมาจากหก
เปลี่ยนลูกดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนอีกเลย
อืม
เต็งสี่สามสองดอกซื้อ
ขันบ่ซีก็ตำอยู่พอกันนะ
อืม
อ้าวมาดูป่านนี้
หนึ่ง โอ้โอ้ยว่าจะเต็มที่บ้าน
ว่าสิสี่อีกแล้ว
สี่ว่าสิสี่
ว่าสิสี่อีกแล้วมีอีกไงเสียเลย
อืม มีกับมีรถ
มีอีกนะนี่
เขย่าแห้งป่ะเนี่ย
นี่ นี่ล่ะ
หวานโมมีสี่ดอกงาน
นี่
โอ้มาเหมือนกัน
นี่ เอาจบ
เปิดออกสามสามเอียวตะโกน
หกสูง
สามห้า สี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ ถูกแล้ว
หนึ่งสูง หกห้า อืม หกสามอ่ะ อ่ะสามตายไปจากบ้านเลย้
โอ
อืม
ลงเอา เดี๋ยวแต่มากข่อยบ่ห้ามจะดอกบาแต่ลงกระจายให้ข่อยได้นะ
หก โอ้ สี่ห้า
ห้าสี่สอง
นั่นเน้นบ่เห็นบ่ ของข่อยเวทเลยของข่อยเวทเลย
โอ้ยปฏิหารสี่ ห้าสี่สองบอกเธอสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้
กินแล้วบัด
จ้าเดียว
มาสิได้ไหม
นี่สี่บ่ได้เงินบ่า
มาแล้ว
ขยอมหมักแห้งมันมีอยู่อันนี้พันหนึ่ง
อ่า ของหนู
หนึ่งสองสามสี่ห้าของเจ้าดิ
แม่นค่ะ thank you อ่าเห็นบ่ ถือแล้วล่ะนี่ก็ยังว่าแล้ว
เอาเบิ้ง
ผมมา
<coughs> มานอนตื่นใหม่เนาะ หกสาม
นี่สี่บาทเดียวบ่ได้เงินจ้ะ
หนึ่งสาม
แม่นแหละ
เต็งห้านี่แหละอยู่ในนี่แหละเบิดเท่านั้นแหละ นั่นแหละ สามห้า
อ่ะลองมาฟื้นก่อน
นี่จากสี่แล้ว
อ่ะพอแล้ว
เอาเปิด
สาม
เต็งสี่สามพัน
สี่สามข่อย
อ่ะเราจะมาใส่หาสาม
บอกแล้วว่าสามยังวะ หาสามข่อย
ว้าแต่จะเต็ง้สี่โอ
โอ สี่สองสอง้
นี่จากสี่
สามพันหนึ่ง
โทษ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 
สามพันหนึ่ง ได้ได้
สี่เท่าไหร่
ไอ้สิวะ
นี่จากสี่
อ่ะ
ว่าได้อีดีได้หนีจากสี่นี่
ห้าพัน
ห้าพัน
ว่าได้สิเต็งสี่ไว้ตัวมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นหมื่นหนึ่งคนถ้าเป็นกา
โอ้
มันอยู่แต่สี่
สองพันนี่กระโดดได้ได้เนี่ย
แต่สี่เนี่ยไปประมาณเท่าไหร่
เออสิเต็งสี่บาทนี่เด้อบาทนี่สิจัดหนักเลยบาทนี่
เอาเบิ้ง
บ่ได้เต็งสี่เลย มันมักมีได้บ่
อืม
เต็งสี่ก่อน นี่
เป็นหาก่อน
อันนึงนี่เต็งห้าเต็งสามสี่
หาสูง เต็งเอียด เต็งสูง ห้าสาม อ่ะมาแล้ว
เอา
เอา ถึงหมื่นอยู่บ่เฮ้ย
โอ้
นั่นเห็นบ่
<laughs> สี่เราอยู่
เห็นบ
สี่ว่าอยู่คือเก่า
่ แน่ข่อยยังว่าข่อยสิเต็งสี่ก่อน
กี่บาท
สองพันเด้อบาทนี่
อย่างนี้เหรอ
สามพันหนึ่งแน่เต็งสี่สองพันอืม
สองพันป่ะเอา
โอ้
สามพันหนึ่งมา
ย
พันหนึ่งนะ
อ่ะ เห็นบ่
หน่วยอหย่างวะ
เห็นบ่บาท นี่จากสี่บริกินอีดีแต่ว่า
แม่นแหละคือเป็นทรงนี่
เอาพวกมาพี่ไป
อืม
เอามามาเต็งตามมือเนี่ย
นี่บ่
เออ
จะตำบ่
เออ
วันนี้อีกแล้ว
เอาใส่สีเอียวเนี่ย
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวขอบเลย
สั่งมาเลย สั่งมาเลย
อีหยังนี่ไปผ่านไปใส่ เออ
มาไม่ใช่
ของฉันเต็งซีค่ะ
เออเต็งสี่กับมันอยู่ในสี่
จักสิ
โอเคนั่นแหละ
สั่งมาดิล่ะ
เออ
สี่ถ้วย
มีเกี๊ยวไหม
เดี๋ยวสั่งเอาโล
เออข่อยบ่ทันได้กินอยู่
มีเกี๊ยวไหม
เดี๋ยวสี่ถ้วย
มีเกี๊ยวไหม กินอะไรเดี๋ยวป๊อกๆอ่ะ
โอ้โหเอาเส้นเล็ก
เส้นเล็กกินอะไรเส้นเล็กเฉยๆ
อืม
แล้วก็
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเหมือนกัน
ถูกมันหน่อยดีเลย
เจ้า คุณนาย
คันว่ามีเส้นเล็กเอาเส้นเส้นหมี่
เส้นเล็กเส้นใหญ่
คุณนายกินยังคุณนาย
ก่อนเลย เอาเงินก่อนไปสิบ่าโอ้ย
อ่าหก
หกสามสอง
ชีวิตอุ่นเท่าไหร่
กินเด้อ
หกสองพัน
หกสองพัน หกสองพัน
ไปสั่งรถไปสั่งรถ
หนูจะซื้อ
เอาคือไม่ส่งก็ดอก
อ่า
ไม่
บอก
ห้องบอกเออสั่น บอกให้เพิ่นลงไป
ไม่ไม่
ซื้อมารถ ให้เพิ่นไปซื้อมา อันนี้เต็งหกเนี่ย เต็งหก
เอาอะไรเกี้ยวหรอ
เส้นเล็กเส้นเล็ก
เส้นเล็กไง ผมก็เส้นเล็ก เดี๋ยวผมจ่ายเองไป เอาไปเนี่ยเต็งหกเนี่ย เอาดู
เตี้ยหกของไผ่
อืม
เต็งหกอยู่นี่สองพันของใครของ
เอาไปปูเต้นี่
ของเก๋วะของเพื่อนบ่เพื่อนไปซื้อเอียงอยู่เอาเบิ้ง
เออโอเค
อืม
โอ้
เต็งอีกว่าเด้อสี่น่ะ เนี่ยยังแต่บกล้าเลย
กะเลยเนาะ
สี่ สี่บ่มีเปิดเดียวบกล้าเลยว่ะ
มักหยองนี่ อืม
เออ
เอาเอามาเนี่ยเขาเต่งเขาเต่ง
เอานี่ เต็งให้ เอา
เออ อ่ะ
เอา
เอาเอาเฮือดผัดมัน
เออ เออเอา
ใจอย่างเดียวอันนี้
เอาคักๆบานนี่
เออ
เจบูคนเดียวตอนนี้
คนเดียว ไปที่จะโอ้
อ่า ห้าสองพัน
หกหกห้า กินเบอร์เดอร์
โอ้ จะพาจะพาแม่กำลังสิ จ่ายเงินก่อน หาสองพันเนาะ
สองพันเก่า
หาสองพัน
เอาเบิ้ง
อยากจะมันฝากอยู่ว่าจะไหน
เอา เบิ้ง อืม
จะสิเต่งอีหยังบุ
<laughs> มันบ่มีแล้วเพิ่นเริ่มล้วนแล้วเจ๊เจ
อืม
อ่า
สี่สาม อืม สิบ่ถือได้เถื่อติ
ก็สิมีตัวถืออยู่ล่ะ ลองเอาโลด
ดีเลย
เงินเหลือหลายอยู่ด้วยน่ะโอ้ยเต็มถุงหนึง
ลงทุนหมื่นหา ลงทุนหมื่นห้า
อ๋อโหดสิไปได้แล้วน่ะ เอา
ลงทุนหมื่นห้านะ
ตกมาเป็นตับเป็นตับ
ห้าหกห้า
โอ้
ห้าหกสอง
หก ห้าสองพันหกสองพัน
ไม่โผล่เนาะ
อื มเนี่ย นี่สองพันนะ
ใช่
ไป
เท่าไหร่
หกสองพัน
โอ้หกละที่เราหกละสองพันสองพันอันนี้กินก็ยากนี่ลูก
หกสองพัน
เร็วเร็วกูมีผมหายแล้ว
อืม
หกสองพัน วาย
อ่าดู
กระเบื้อง เป็นอะไร เอาดีแท้ หกสี่
หกสี่เหรอ
ยัง เอาหนีไปเด้อ เอา
ดูนะว่าลงเท่าไหร่แกจับมา
บ่ดีของนี่เขาจำนี่
หมดเลยนะ เออนั่นแหละเอา เบิ้ง
หกว่าไหม โอ้
อ่า
หกสองสองหกมาอีหลี
จ่ายสองพัน
จำสองพัน
หกสองสองเด้อ ตำ
ลงทุนที่ละหมื่นห้าหมื่นห้า
มามาแล้วละสี่นะ
หกสองพันดิ โอ้ต่ำสองพัน หกห้าพัน
นี่เท่าไหร่ ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้า ไป
มาสี่ดิ เปลี่ยนมาหกดิ
จากมันสิมาอย่างเราขอยกับเขย่ามัวไปสถานที่ เอาเบิ้ง มีสี่ <laughs>
ปอบเปิดแล้วเนาะมีสี่
อ๋อบอกสี่เอียวอะ เอา
สองปืนเนาะ อืม มาคือกันเอา มาทางนี้
อ่ะ ดู
มีสี่หามาไหม เอาแล้ว
หกสี่เอียวตัวเดิม เปิดมาตะกี้
อืม
กินไปเด้อ
กินไปลูก
เต็งเอียว สองพันนะ โอ้ยโทษ
แป๊ดเดือด
โอ้
แต่แน่นี่มันก็บ่จักสิแทงนั่นเด้
โอ้ยกระเป๋ายังตุงอยู่บ่เบิดง่ายดอก
เสียสามตามสามหมื่นสี่หมื่นเลย
พุ่นน่ะบ่เป็นแหนบเป็นแหนบอยู่ เอ้า บ่เบิดง่ายเจ๊ น่าเจ๊เนาะ
คุณแล้วมันสิรอเอาเงิน
<laughs>
โอ้
บ่มักกับบ่ลงบ่เป็นหยังเด้อเจ๊ แต่แล้วว่าเบรกก็เบรก
บ่เบรกบ่เบิกดอกเสียเวลาไม่ละ
โอเคเปิด
สี่สามเอ้า
อืม
เอาเอาขาดอยู่เลยค่ะ
อ่ะ
เอามาหกค่ะหกกับสูงเอามาใส่ตามเด้อ
ตามจน
นี่ตามเด้อ
ตามจนตามจนกว่าสิออกบ่นี่บ่
ห้าสี่ค่ะอืมมาใส่ตาม
สองพัน นี่ก็สองพัน
ห้าสี่ก็เอามา
ห้าสี่ใส่ยัง
เอามาใส่ตามซื่อนี่มาใส่สามตามก็ได้
ใส่สามตามนี่บ่
อืม
อันนี้ยังนี่
อันนี้ก็สามตามเหมือนกัน
สามตามเบิดเนาะ
อืม
มา เปิด โอ
นั่นแหละสิบ่ถือจักเทื่อติ
้ อืม
หากบ่มีสี่
โอ้
บ่มีสองสิดังบ่มีเนาะ นั่งดีๆติลูก
อันนี้
แม่เก็บเงินก่อน
สองพันสองพันสี่หนึ่งสองสามสี่ สี่พัน
สี่พัน
อันนี้เท่าไหร่
ห้าพันเนี่ย
ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
มา
อันนี้เท่าไหร่
สี่พัน
สี่ใบ สี่สามสิบสองบ่
หมื่นสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองใบโอ้มันเอาคืนแล้ว
เห็นบ่ สิบ่ได้คือติ
เอาคืนแล้ววะ
ต้อง